เราจะพาไปเทียบโรงเรียนใน 2 เมืองดัง Dunedin อย่าง Trinity Catholic College vs Napier ที่มีทั้งฝั่ง Napier Boys และ Napier Girls High School ไลฟ์สไตล์ชีวิต การเรียน และที่พักต่างกันยังไง 1. Location Dunedin หนึ่งในเมืองใหญ่อยู่บนเกาะใต้ เป็นเมืองที่มีประชากรประมาณ 130,000 คน ส่วนเนเปียเป็นเมืองเล็กๆ บนเกาะเหนือ เมืองนี้มีประชากรประมาณ 66,800 คน 2. โรงเรียน โรงเรียนทั้งสองแห่งเปิดสอนหลักสูตร NCEA Trinity Catholic College มัธยมศาสตร์ศึกษาคาทอลิกร่วมสมัย ส่วนเนเปียจะมีทั้งชายล้วนและหญิงล้วนให้เลือกเลยค่ะ 3. ไลฟ์สไตล์ Dunedin feel เมืองนักศึกษา มี University of Otago อยู่ใกล้ๆ Napier feel เมืองติดทะเล มีคาเฟ่ ร้านอาหาร ชุมชนศิลปะ และเทศกาลท้องถิ่น ไม่ว่าจะเลือกเมืองไหน บอกเลยว่าปลอดภัย 4. ที่พัก Trinity ไม่มีหอพักในโรงเรียน แต่น้องๆ จะได้พักกับ Host Family ส่วนเนเปียมีหอพักให้เลือกถึง 2 แห่ง และยังมีตัวเลือกโฮมสเตย์สำหรับน้องๆ ที่อยากพักกับ Host Family ด้วยนะ ใครสนใจเรียนต่อมัธยมนิวซีแลนด์ และอยากรู้ลึกกว่านี้ ติดต่อพี่พิม Education ได้เลย